ยี่สิบสี่ เลยฟุตบาทเนี่ยตรง ยามาตอยเนี่ย ฮะ เมย์ลองคุยที่พี่ไม่ได้ยิน
หลังนี้อ่ะพี่ ต่อนี่เลยเหรอ
เฮ้ย พร้อม
โอ๊ยโอ๊ยพี่ขอโทษพี่
เอาไป คุณลองเมย์ระวัง ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
หน้า
งั้นเอาเป็นยาวๆแล้วกันพี่
ง่ายอ่าขวางขวางเต็นท์หนึ่งครับ ขวางเต็นท์หนึ่งอีกอ่า อีกสี่เต็นท์ก็คือแนวตรงอะครับ หนึ่งสองสามสี่ จะห้าเต็นท์
ตอนเนี้ยหกที่สั่งมา
มันมันหก
ไม่ไม่จะต้องเอาก็ไปตั้งตั้งที่อื่นก็ได้มันพื้นที่มันไม่เพียงพอ
เอาขวางเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็ต้องขวางเป็นหัวตรงหัวขวางแล้วก็หางก็คือ แนวยาวอ่ะ
เดี๋ยวต้องรีบสรุปหน่อยนะครับว่าจะได้ประกอบแล้ว
อันนั้นจะทัน
เอาเอางั้นเอา
ประกบพอดีแล้วพี่หน่อยพี่ต่อ
ก็ อีกเต็นท์หนึ่งก็อันนี้อันอันอันนี้ อ่า แนวยาวแปดจะน่ะ แล้วกว่า ยาวแบบนี้พี่แปด
พี่พี่
เนี่ยแปด
ถ้าว่าถ้าว่ายาวเงี้ยมันได้สี่หลังคนเดียวเลย
กว้างสี่ยาวแปด
หนึ่งหลัง นี่ได้ประมาณหกหกหลังพอดีนะพี่ ประกบกันนะ
ถ้าถ้าถ้าหกหลังมันก็เหลี่ยมอยู่ถ้าแนวขวาง
ถ้าตั้งอย่างเงี้ยมันจะหกหลังพอดีแบบนี้คือจะจบไปแล้วไงตั้งแต่ตั้งแต่ผู้ใหญ่ก็บอกมัน
อ๋ออ่า อ่าโอเค
แต่ถ้าถ้างั้นเอาขวางก่อนเลยก็ได้
จะพอดี
อ่า
เอา
ใช่มันจะพอดีเลย
อ่าถ้าแบบนี้ได้ก็ก็เอาแบบนี้เลย
ใช่มันลงลงได้พอดีล็อกไง
เอาเอานั้นเอาแนวขวางก่อนเลย
ใช่ไหมครับไม่ต้องไม่ต้องเอาเลื่อนหาที่ใหม่ตรงนี้จะจบจบที่แล้วก็มันสวยด้วย
ครับ
อ่าโอเค
เอาเอาอันนี้แนวขวางก็ได้
ใช่มันมันลงหมดไง
พี่ครับขอพี่พี่ครับพี่ดูนะ ชอบเป็น